กลับมาอีกแล้วกับขนมไทยกู้ชาตินี่
ครับ ครับกู้ชาติกันด้วยขนมไทยเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม
เขายังสรุปไม่จบเลยอ่ะ
เอาพี่มีอะไรจะสรุปผมดูแล้วมีอะไรจะถามอีกเนี่ย เอา
ยังมีของจะถามอีกเหรอ
<laughs>
ป่าเมื่อกี้ก็จะสรุปว่าจริงๆแล้วนี่ถ้าคุณถ้าคุณผู้ชมทำธุรกิจขนมอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
แล้วเริ่มรู้สึกว่ารูปแบบเดิมๆมันมันเริ่มขายลำบาก
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
อืมแนะนำว่าจากตัวอย่างที่เราดูๆกันมาเนี่ย
ครับผม
คุณผู้ชมควรจะต้องทดลองปรับเปลี่ยนรูปแบบ
อืม
ของขนมดูไหม
อ่า
เปลี่ยนรูปแบบยังไงขนาดจากใหญ่เป็นเล็กลงไหม
เออมัน
หรือทำให้มันรูปทรงแปลกประหลาดกันไหม
เอ้ยบางทีเล็กๆมันขายแพงได้เหรอพี่แปลก
ใช่ใช่บางทีคุณคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยโอ้โหมันมันจะใช่เหรอมันจะใช่ขนมกันมันอาจจะเป็นแค่ยุคที่คุณเคยกินก็ได้
ใช่ไหม อ่านั่นไงนั่นไงนั่นไง
อยากให้มองในมุมมองของคนรุ่นใหม่บ้างอันนี้หนึ่งคือรูปทรงการปรับเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับผม
สองคือเรื่องของแพ็กเกจครับคุณผู้ชมหรือบรรจุภัณฑ์ที่เราจะเอามาใส่ขนม
อืม ครับ
คือ เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นถุงที่ทำจากหนังสือพิมพ์แล้วนะ
อ๋อเมื่อก่อนเนี่ย
สมัยเด็กๆยังทันอยู่
เมื่อก่อนมีมีมี
อืม
ครับผมก็อืม
อืม
<laughs> พี่ว่าพี่แก่วะ
เนี่ยไม่มีไม่มีเมื่อก่อนมัน
<laughs> เออเออ
นั้นเดี๋ยวนี้บรรจุภัณฑ์เนี่ย
ครับ
ถ้าได้มาตรฐาน
ครับ
ไอ้ของข้างในมันจะเป็นยังไง
อ่า
คนซื้อเขาก็ยังยังเขาดูน้อยกว่า
อ๋อนี่นี่นี่
คุณภาพสินค้าคือเขาเขาจะซื้อไปก่อนเผื่อเป็นของฝากเผื่ออะไรเงี้ย
อ่าแน่นอนแน่นอน อ่ะอย่างน้อยๆจ่ายตังค์ให้เราแล้วล่ะ
อ่าจ่ายตังค์ให้เราแล้ว
ครับผม
นั้นยิ่งถ้าของข้างในของคุณดีด้วย
ครับผม
ใช่ไหมกินไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยอร่อยว่ะสวยยังอร่อย
อ่า อ่า
มันเหมาะเป็นของฝากด้วยเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายก็จะขยายขยายขึ้น
นี่ไงนี่ไง
นะพอทำพอทำ product ที่มันมันทันสมัยขึ้นบรรจุภัณฑ์ดีขึ้นปุ๊บ
ครับผม
ช่องทางการขยายตลาดอีกทางนึงคือการประชาสัมพันธ์ตัวเอง
อ่าแน่นอน
ถ้าไม่ไปออกตามงานไปออกตามสื่อเหมือนเหมือน
ครับผม
เหมือนอะไรนะบ้านขวัญ
อ่าใช่
คุณผู้ชมก็ต้องหาวิธีการที่จะโฆษณาตัวเองด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง
อ่ะมาซื้อที่นี่ไหนลองเช็คอินไหนลองเข้า Facebook ถ่ายรูปคู่กันใช่ไหมเคยใช่ไหม
อ่า ลอง
ร้านที่เขาให้เราไปถ่ายรูปใช่ไหมแล้วก็เข้าไปใน
ลองลองลองใช้ อืม
Facebook กดไลค์แล้วก็ส่งไปอ่ะได้ส่วนลด
อ่าใช่ ข้อสุดท้ายก็คือที่เห็นกันก็คือว่าบรรยากาศของร้านสำคัญนะคุณผู้ชม
ไกล ครับ อ่า
ถ้าเกิดว่าร้านของคุณผู้ชมเนี่ยเป็นร้านที่ให้คนมาซื้อ
ครับผม
หรือให้คนเข้ามานั่งได้ด้วย
อ่ะ
โทรศัพท์ถ่ายรูปได้กันทุกคนเนี่ย
อ๋อแน่นอนแน่นอน
เขาพร้อมที่จะ เข้าไปในร้านคุณแล้วก็ถ่ายรูปซื้อของเอ้ยเอ้ยมามาแล้วมาอะไรเงี้ย
ไม่ต้องร้านขนมหรอกร้านผัดไทยข้างถนนยังถ่ายเลย
ถ่ายหมดนะเพราะฉะนั้นในในสี่ข้อนี้ถ้าถ้าคุณผู้ชมทำปรับเปลี่ยนปรับปรุงได้ผมเชื่อว่ามันดีขึ้นแน่นอน
ครับผม อ่าถูกต้อง
ไอ้กิจการคุณเนี่ยแต่เมื่อกี้เนี่ย
อ่ะ ครับ
ยังไงนะไอ้เจ้าปั๊บมันมีอะไรมาอีกนะจะต่อมีอะไรให้เราวุ่นว้าวุ่นอีก
นี่ไง นี่ไงเอางี้ปั๊บผม บอกไหนๆมาเนี่ยมันเบรกที่สี่แล้วเบรกสุดท้ายและสุดท้ายแล้วปั๊บอยากถามอะไรพวกเราถามแทนคุณผู้ชมเลยถามถามให้ยกใหญ่ไปเลย
ใหญ่เลยอะ
ใหญ่ๆเลยเอาใหญ่ๆเลยถามมาเลย
อาจารย์คะ หนูอยากรู้ว่า ขนมไทยมันหายไปไหนหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊บปั๊บนี่รายการทีวีไม่ใช่ละครเวที
วี ที
หรือละครเทวี
เทวีทีเวทีถูกแล้ว
นิ้ว
ก็อาจารย์บอกว่าให้ถามใหญ่ๆได้
อ๋อถามใหญ่โปรเจกต์เสียง
อ๋อ ไม่ใช่เสียงยังไงแบบอาจารย์ครับหนูสงสัยจริงๆว่าทำไมขนมไทยถึงหายไปไหน
มึงทำอย่างนี้กูจะตอบยังไง กูตอบไม่ได้เว้ยอะไรกันเนี่ย
ถามจริงถามจริงในชีวิตจริงพูดกันอย่างนี้เหรอวะ
ครับ
มันไม่ต้องขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้วะ
ไม่ใช่ก็กดโอ้โหเขาเขาใช้ไม้แล้วโอ้โหคนดูเต็มออดิทอเรียม
อ๋อเขาต้องเขาต้องเล่นต้องเล่น อ๋อเขาเล่นใหญ่ไม่ใช่ไม่ได้หมายว่าให้ถามใหญ่แบบละครเวทีบอกถามมาถามประเด็นแบบที่มันแบบสำคัญสำคัญ
เออ สำคัญสำคัญว่าไอ้ปั๊บก็เป็นตัวแทนคนยุคนี้
อ่า
ที่ที่แบบเอ้ยถ้าเกิดจะมาต้องมาเสพของที่มันที่มันมาจากยุคยุคยุคก่อนหน้าเราเนี่ย
เออ เออ
เฮ้ยมันจะต้องยังไงดี
เนี่ยนี่ไงเมื่อกี้ปั๊บถามว่าเฮ้ยมันหายไปไหนใช่ไหม
อืม
บอกบอกว่ามันยังอยู่แหละแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าเราเคยชินกับการกินแบบเดิมๆเปล่า
อ่า อืม
ผมจำได้เมื่อเบรกที่แล้วปั๊บถามน่าสนใจมากเฮ้ยถ้ามันมามามาผสมกันน่ะ
อืม อืม
เหมือนถือว่าเราจัด combination คือรูปแบบการกินใหม่
อืม
ขึ้นมาเฮ้ยแม่มันอาจจะได้อะไรแปลกๆคุณผู้ชมคุณผู้ชมใครที่อยู่ต่างจังหวัดตอนเช้าๆจะมีร้านกาแฟ
อ่าใช่ใช่
ร้านกาแฟเนี่ยเขาจะมีขนมอยู่วางบนถาดตรงกลางอย่างเช่นขนมชั้นข้าวเหนียวปิ้งถ้าปั๊บไปนะปั๊บจะเห็นเลยว่าตอนเช้าเขาจะมี combination ในการกินแปลกๆอย่างเช่น ชาชานมร้อน
ครับ
บางคนเขาก็สั่งแบบยกล้อนึกออกไหมยกล้อคือนมข้นอยู่ข้างล่างแล้วก็ชาแล้วก็เวลากินเนี่ยเขาจะตักให้โดนนมข้น
อ๋อ
แล้วก็มีมี ชาชานมเนี่ยอยู่อยู่
อยู่ดูเหนือช้อน
อยู่เอออยู่อยู่เหนือช้อนแล้วดูดเข้าไปกินกินเข้าไปทั้งนมทั้งนมข้นแล้วก็กินขนมตามอย่างเช่นว่า
อ๋อ อ๋อ
ข้าวเหนียวปิ้งเนี่ยมันจะคู่กันมากมันเกิด combination ใหม่ๆได้
เออ
นะครับซึ่ง ประเด็นนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยเพราะมีน้องๆจาก
ครับ
Innovative Design อยู่คนหนึ่ง
ครับ ครับ
นะตอนที่เราสอนเนี่ยเขาเคยคิดโปรเจกต์นี้ไว้ชื่อว่าบ้านชาหวาน
อ่ะใช่ อืมสวีที
เออแต่ แต่เนื่องจากว่าเขาจบไปนานแล้วเราตามตัวเขาไม่เจอจริง
ก็เขาเขาก็พูดถึงกันนะเอาขนมไทยมาใช้กิน
คือเขาเนี่ยเซตเมนูเลยนะนี่
ครับ
ชาชานี่ก็มีให้เลือกเยอะเลยชานมชาจีนชาอะไรก็แล้วแต่
ครับ รู้สึกว่าตอนนั้นที่เขาใช้ชานี้เป็นชาของไทยด้วยนะ
เป็นชาไทยเป็นชาไทยใช่
ชามะลิ ชากุหลาบ
ครับผมชาเนี่ยตั้งแต่ขาขึ้นไปเลยนะคุณผู้ชมครับ
ชาใบมะ นั่นไงนั่นไง
บอก เขาน่าสนใจตรงที่เขาเอา combination มารวมกันเช่นชานมกับข้าวต้มมัดชานมกับข้าวเหนียวปิ้งชาคือความหวานของขนมอาจจะลดลงไปอ่าเนี่ยแล้วก็คราวนี้มันจะเกิดเป็นธุรกิจใหม่คล้ายๆ
อืม อืม อืม
Starbucks เลย
อ่า
Starbucks เคยเข้าใช่ไหม Starbucks ก็มีกาแฟ แล้วก็มีเบเกอรี่ใช่ไหม
ครับ อ้าวสตาร์บัคมีกาแฟเหรอ
มีกาแฟ <laughs> ครับผมไม่ใช่ครับสตาร์บัคขายข้าวแกงเฉยๆครับพี่ครับผม
อ๋ออ๋อเออเออใช่ไง
เคยเคยเข้าไปกินเคยแต่สั่งข้าวแกงนะในสตาร์บัคไม่ใช่
ครับครับ อ๋อ
เขาก็มีเบเกอรี่กินคู่กัน
ครับ
นะครับอันนี้ก็พยายามเซตมาเหมือนกันแต่คุณผู้ชมปั๊บจันปุน
ครับ
มันมีประเด็นหนึ่งที่ผมเริ่มสังเกตได้
ครับ
ผมไปเจอผู้ผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
สูงอายุนิดนึง
ครับ
มีเขามีเทรนด์แปลกๆในการชอบกิน เบียร์กับขนมหวานคือผมกำลังคิดว่าไม่แน่ถ้าเกิดเราสร้างรูปแบบการกินใหม่ๆ
ก็ก็เจ๊แถวแถวแถวบ้านผมก็มีนะแถวบ้านผมต่างจังหวัดก็
มันจะได้ไหม ครับผม ครับผม
ไรซ์ไรซ์ไวน์กินกับ คำเปียก
ไอ้พี่นี่มันทวีปไหนวะเนี่ยประเทศไหนเนี่ย
ไรซ์ไวน์ก็เหล้าเหล้าขาว
ไว้ อ๋อแล้วขาว
กินกับมะขามเปียกนี่เอง
เออนี่ไงนี่ไงคุณผู้ชม คือเรากินกันอยู่แล้วมันมันคู่กัน
เออเออ ยาดอง
เบื่อจริงๆเลยอ่ะ
ยาดองมะขามเปียกมะม่วง
เออ สมมุตินะสมมุตินะ
อืมอืม
เรารู้แล้ว เยอรมนีประเทศที่ขายเบียร์อันดับต้นๆของโลกถ้าเราลองบอกไปเลยได้ไหมว่า ถ้าเนี่ยคุณรู้เปล่าว่าถ้ามาเมืองไทยเนี่ยอยู่ต้องกินเบียร์กับขนมลองดู
อ่า
ขนมหวานเนี่ย
ก็คือจะหลอกให้ฝรั่งแม่งเมาว่างั้นเถอะ
ใช่ถูกพอเมาเสร็จแล้วตกทรัพย์คุณผู้ชมครับรวยรายได้แบบ
กินหรือยังเนี่ยเรากินเบียร์เป็นป่ะเนี่ย
อ๋อไม่กินอ่ะซด
ดีมากโอ้โหเธอเธอมาสด
เงิบใช่ไหมเออแล้วถ้าสมมุติเขามาที่นี่แล้วเราเกิดเกิดมันได้เทรนด์ใหม่ว่าเฮ้ยถ้ายูมาเมืองไทยนะยูต้องไปลองนะกินเบียร์กับขนมชั้นนะสุดยอดเลย
คือคือคือปรับรสชาติมันนิดนึงใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ไม่ไม่ต้องหวานมากแต่ให้มันหยุ่นหยุ่นยืดยืดแล้วก็กินกับเบียร์
อ่ะ แน่นอน ลองดูคราวนี้ไงเราก็ส่งขนมชั้นไปขายเยอรมันเลย
เหมือนเหมือนกับเหมือนกับเพื่อนผมชอบรับประทานเบียร์
ครับ ครับผม
กับถั่วตัด
เออก็นี่ไงถูกไหมมันอาจจะเพิ่มรสชาติมันจะหวานเปรี้ยวก็ได้ย้อนกลับไปดูขนมญี่ปุ่นกับขนมไทยมีอะไรคล้ายๆกัน
อืม ครับอะไรฮะ
คือรากรากเหง้ามันคือขนมกวนกวนอะ
อ๋อ
แป้งบ้านเรามีเมื่อก่อนมีแป้งน้ำตาล
เอาอีกแล้วใช่ไหม
<laughs> คือกวนอย่างนี้ครับพี่ผมไม่ได้กวนอย่างนี้พี่เลยนะครับนะครับผม
อ๋อ อย่าอย่าให้ขึ้น อย่าให้ขึ้น
ขึ้นตลอดเลยนะครับกรรมวิธีเนี่ยมันคล้ายๆกันขนมโบราณเนี่ยคือขนมที่มันกวนเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ลองดูวิธีการขายสิครับต่างกันฟ้ากับเหว
ครับ โอ้โห
นะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยคุณผู้ชมแพ็กเกจมาสวยมากเลยพอเปิดปุ๊บไม่ตรงปก
ครับผม
ไม่ใช่
นั่นมันซีดี
อ๋อ
นั่นมันหนัง เอ วี แล้ว
ของญี่ปุ่นมาเลยนะคุณผู้ชมมันมาเป็นแพ็ค
หนัง
เป็นไม้เลยนะแบบเป็น box set เป็นไม้มาเลย
ดูดีมาก
ดูดีเปิดปุ๊บมีกระดาษห่อเป็นเป็นผ้าห่อชั้นหนึ่งมี
พอมาอีกชั้นหนึ่ง ยังไม่เห็นขนมนะยังไม่เห็นขนมยังไม่เห็นขนม
ยางยางมี มีเชือกมัด
มัด
เชือกสีทองมัดอยู่แล้วก็มีวิธีการมัดของเขานะ
อ่าถูก อ่า
ดึงเชือกออกปุ๊บเป็นกระดาษชั้นหนึ่ง
ดึงปุ๊บ โอ้โหกระดาษนี้ต้องเก็บนะต้องค่อยๆพับเก็บ
โอ้โห ไอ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 ผ้าชั้นแรกนี่นี่พับแล้วนะ
พับเก็บเลย
พับแล้วใส่กล่องไว้กระดาษปุ๊บคลี่ออกมาเป็นกระดาษสวยๆ
อ่ะ ยังไม่เห็นขนมอีก ยังไม่เห็นขนม
กระดาษสวยๆนะเป็นลายเป็นลายนกกระเรียนอะไรเลย
อ่าอ่าถูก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 
ปุ๊บโอ้โหพับเก็บ
พับเก็บอีกชั้นหนึ่ง
มีกระดาษอีกสองชิ้น
ครับผม
ที่ห่ออยู่
ห่อไว้อีกทีหนึ่ง
ปุ๊บเราก็โอ้ยแกะทีละชิ้นเนาะแกะออกมาเลยคุณผู้ชมแกะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเจอกระดาษอีกหนึ่งชิ้น
แกะทีชิ้นค่อยๆ ตกลง
พอกันแล้ว
มึงจะให้กูไว้เนี่ย
พอออกมาปุ๊บขนมเท่านี้ กล่องเท่านี้กล่องเท่านี้
ก็
ขายแปดร้อยเยน
ครับผม
เท่าไหร่วะแปดร้อยเยนจันตอง
ประมาณเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้แล้วเอาว่าเอาว่าเกือบหลัก
เอาแพงอ่ะ
หลักร้อยอ่ะอะหลักร้อยอ่ะ
เออหลักร้อยอ่ะ ขนมเท่านี้บ้านเราอ่ะสามเม็ดบาท
แล้วทำไมเขาถึงขายแพงขนาดนั้น
อีนี่เอานี่ไงเท่าที่วิเคราะห์นะ
นี่ไง
มันแพงค่ากระดาษ
ถูกค่ากล่องค่ากระดาษค่ากล่องนะครับแล้วขาย
ขนมมีอยู่แค่นี้
ครับผม
กินปุ๊บยังไม่รู้รสเลย
ครับผม ขายใครครับขายคนไทยนี่แหละครับ
ใครคนไทยนี่แหละครับเห็นถือกันเต็มเลยโอ้โห
แล้วเราทำแบบนั้นมั่งได้ไหม
นั่นน่ะสิทำไมเราถึงไม่ทำแบบนั้นบ้าง
นี่ไง เราต้องทำแบบนี้
เพราะว่าเรามีคุณธรรมในใจไงโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับผมมันกระเทือนความมั่นคงระหว่างประเทศนะครับพี่
ผมว่าอย่างนี้คนไทยสมัยก่อนเราประดิษฐ์ประดิษฐ์ประดอยประดิษฐ์ประดอยที่ตัวอาหาร
เออ ใช่
ตัวขนมตัวอาหารอย่างเช่นจ่ามงกุฎเงี้ย
ใช่ นี่แหละนี่แหละลักษณะเดียวกันเลยติดทองคำเปลวด้วยนะ
หรือหรือที่มันมันมีปิดทองคำเปลวคือตัวตัวอาหารเราประดิษฐ์ประดอยไปแล้วก็เลยไม่อยากเอาอะไรมาปิดมันอีก
ครับผม อ่าใช่
แต่ณปัจจุบันพอมันโอ้โหมันโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะผมว่าออกแบบแพ็กเกจให้ที่มาหุ้มอ่ะให้มันดูสะอาดด้วยแล้วมองเห็นอาหารด้วยก็จะดีนะผมว่าโอเคนะแล้วยิ่งพวกขนมที่เราทำจากถั่วจากจากอะไร
ใช่ ครับผม เออ อ่าใช่
ในนั้นที่ผมไม่ค่อยดื่มสุรา
<laughs> พี่สั่งมาเนี่ยพี่เอาขนมวางไว้ข้างๆเลยครับพี่กินซดอย่างเดียวเลยครับผมแต่ที่จะบอกว่า
ฮะ มันมันใช้ได้มันใช้ได้
บ้านเรายังมีกิมมิคอีกอย่างอย่างเช่นทองหยิบทองหยอดฝอยทองทองเอกมันมีมีนิ่งมันเป็นความเป็นมงคลอยู่ในนั้น
ครับ อ่าอ่า อ่า อ่า
อ่าลองใส่เข้าไปคุณผู้ชมลองใส่เข้าไป
สมมุติว่าเราทำเป็นหน้าเทศกาลหนมมงคล
อ๋อ
เป็นเป็นเซตเซตหนมมงคล
ได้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  ก็ดีไงอย่างเช่นบางทีแบบอ่าหน้าวันวันวาเลนไทน์ใช่ไหมวันแห่งความรักอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
เราก็ทำแบบเออขนมแบบที่มันเป็นโทนชมพูชมพูโทนหัวใจอย่างเงี้ยก็ได้อะไรแดงๆหน่อย
ทำ ทำทองหยอดให้เป็นรูป
ได้นี่ไงได้หมดเลย
ทองหยอดเป็นสีเป็นสีชมพู
เป็นสีชมพู <laughs> จริงๆนี่เหมือนฝอยทองแต่ว่าพ่นสีแดงเป็นสีชมพูนะครับคือมันได้หมดเลยได้หมดเลยอยู่ที่เราดีไซน์ขึ้นมา
โอเค อ๋อคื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 อนอกจากปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์
นะครับ ใช่
ใส่แพ็กเกจดีๆแล้วก็เรียกโปรโมทจัดบรรยากาศแล้ว
อ่า ถูกใส่
การเป็นส่วนผสมในการกิน
ส่วนมีนิ่งเข้าไปอีก
ร่วมกันใส่ความความหมายไปในทุกเทศกาล
อ่าความเป็นมงคลเข้าไปอีก
บางคนอุทกเนี่ยนะ
นะครับผมเก่ามากนะเออนะครับ
ก็ก็จะทำให้ตรงนี้มันมันสามารถจะขยายเพิ่มมูลค่าได้มากขึ้น
ขนมไทยของเรานะครับก็จะกู้ชาติได้นะครับและถ้าคุณผู้ชมนะครับช่วยกันคิดแบบนี้แล้วแล้วก็
อืม กู้ชาติครับโอ้โห
กู้ชาติครับนี่
เจ้าหนูทำไมเกิดจากมันกิน
นะ
กินไอ้
นี่ต้องขอบคุณน้องปั๊บนะ
มะขามพริกเกลืออะไรของมันนี่เอง
ถ้าเกิดไม่เอามะขามขี้แมวลงมาเนี่ยนะอุจจาระแมวลงมาเนี่ยนะเหมือนจริงๆนะครับเราก็จะไม่ได้มานั่งพูดคุยกันถึงขนาดนี้นะครับ
ครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับ สามารถที่จะส่งคำติชมรายการเรามาได้
ครับผม
ตามที่อยู่นี้นะครับคือผมอยากให้ส่งความเห็นส่งคอมเมนต์มาเยอะอยากฟังเรื่องอะไรอยากยังไง
ครับผม เอออยากให้พวกเราคุยเรื่องอะไรกัน
พวกผมจะให้น้องปั๊บไปหาข้อมูลมาให้นะฮะคือนับจากนี้ต่อไปน้องปั๊บก็จะมาช่วยเราในเรื่องของเป็น
ครับผมครับผม อ่า ก็มาเป็น
ช่วยทำความเดือดร้อนให้พวกเราฮะคือจริงๆพวกเราก็โอเคกันอยู่แล้ว
ครับผม นะ น้องเขาพยายามมาเปิดประเด็นให้เรานะครับผมอ่ะเอาละครับแล้วก็นี่ก็คือเรื่องราวดีในรายการดีไซน์กู้ชาตินะครับคุณผู้ชมทุกคนสามารถติดตามพวกเราได้ตามสถานีดีไซน์
ครับ นะฮะ
AtDesign Channel นะครับที่นี่ที่เดียวครับวันนี้เวลาหมดแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รำคาญจริงวะ
ไม่ไหวแล้วเอ้ยไม่ได้ผมก่อนดิเฮ้ย ผมว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้ว